สวัสดีครับมลคนป่ากับผมกะ มื้อนี้เป็นมื้อวันวันที่สิบห้าครับผม สิบห้าเดือนหก มาเบิ่งบ่อครับผม เบิ่งปลาขึ้นเลย เห็นบ่ครับ นี่ครับผม พิกัดอยู่ บ้านป่าหวายนั่งครับ อ่า โอ้สวายขึ้นเห็นหางเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครับขึ้นอยู่คุณไกลเมื่อกี้นี่เป็นฝูงเลยอยู่นี่ นี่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  คุณนะสวายขึ้นบึ้นเลย ปูนอยู่กลางบ่อก็มี โอ้โห เนี่ยเบิ่งปลาขึ้น <laughs> แถวบัว ปลาขึ้นดีครับนี่แถวนี้ ส่วนนี้ฝูงเลยแหละ นี่สวายดิสวายนี่ สวายเห็นหางเลยเนี่ยเนี่ย โอ้ยหุ่นบึนอยู่ โอ้ปลาขึ้นน้ำดีเลยว่าไม่ได้ใหญ่ๆเลย นี่ ปลาใส่ดีครับผมเบิ่งแล้ว บ้วนแบบอือหือ เดี๋ยวมาเทสกันครับมื้อนี้ว่าจะเป็นจั่งใดเบิ่ง ป๊าด เนี่ย ตะเพียน เบิ่งปลาอ้วนมัน เนี่ยวันอยู่นี่ดีนี่ส่วน เนี่ย เป็นจั่งใดน้อ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันครับมื้อนี้เรา ขึ้น ขึ้นตลอดเลย โอเคครับ ปลาขึ้นดีแฮงครับ <laughs> เบิ่งดู ปลาขึ้นดีครับผมปลาใหญ่พร้อมนะนะปลาจีน ปลาจีนปลาจีน ปลาจีนพ่นน้ำจึกแล้วก็ม้วนครับปลาจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อ๋อปลาจีนขึ้นแบบนี้เหรอ โอเคครับผม นี่นี่นี่ใกล้ๆนี่อู้ ว้าย นี่อย่างครับเนี่ยโอ้คนชิงลุกเลยเห็นปลาวันโอเคครับ ปลายั่วย้อนยิกยิกยิกลงไหม โอ้โหหนักมากเลยครับ แต่ว่าโบแลนเด้หนักซื่อ
ปลาใหญ่บ่ค่อยแล่นดอกมันทื่อๆหั่น
ย้อนยิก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 ลง
ระวังไปหาทุนเจ้าของ
ย้อนยิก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 ลงไง ก็เลยว่าเอ้ากำลังจิมาหมุนตึงไหม
อืม
ไปแล้วไปหาทุนแล้ว
บ่ฮอดดอก อืม เดี๋ยวอันนี้พันสายทุนอยู่แล้วนี่
โอ้อุ้ย ยี่สกครับหางแดงจึงครึ่ง
เออ
ยี่สกครับยี่สกครับ รอตั้งนาน กดครับ โอ้เนาะ โอ้ย โอ้
ไปดีๆตัวแรกมาก
โอ้ยตื่นสีเสือ
ได้สองสิ นี่มันตัวปลา อืมโอ้ยแห้งดีแท้ปรับเบรกให้จักหน่อย
เอ็นน้อยเลยครับเอ็นน้อยเลยครับ
ปรับแล้ว
เอ็นน้อยนะครับอาจารย์
เดี๋ยวจักวัน
สิบสองครับ
โอ้ยสิได้อยู่ลองดึงมั้ย ลองดึงสายออกมันเป็นจั่งใดเออได้อยู่ได้ ออกได้อยู่โอ้ยตัวใหญ่อยู่
ย้อนยิกย้อนยิกลงเลยล่ะ จะได้เห็นว่าปรับขึ้นเลยนี่
อืม
เห็นมันยิกยิกยิกลง แล่นขึ้นกับสวน
หางโชคเลย แค่หางขึ้นมือเดี๋ยวปากที่ถูกกันอยู่
โอ้
สอง ไอ้สาม
โอ้แห้งดีจังวะ
ยังอยู่ ยังไม่
แรงดีมากเลย
ว่าทางถูก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้บ่เด็ดอู้ ยืนสามอยู่ที่ โอ้เต็มเรียกครับ เต็มแรกครับผมโอ้ย เนี่ยผมไซส์ น่าจะมีสามครับ สามสองนี่แหละ ครับผมอ้วนอุปุเลยครับ ครับผมยี่สก โอเคครับผม แต้มแรกเขาเป็นยี่สกเนาะ โอ้โห มาแล้วครับฝนมาไล่แล้วครับผม เพิ่งจะบ่ายสองครับผม เพิ่งจะหอดบ่ายเพิ่งจะบ่ายสองเอง ป่าเพิ่งทำความรู้จักเหยื่อเนาะ มาแล้วฝน มือตื้อคือมาเลยนะ โอ้ยเซ็งเลยวะ เนี่ยผมปีนี้ ครับผม โอ้ยปลาจีนไม่เห็นเลยวันนี้ เบิ่งส่งแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยว เก็บของก่อน เก็บของเตรียมของเฮ้ย โอ้โห มือตื้อๆเลย มีวะ มีบ่นี่ สงลงมีบ่ <laughs> โอ้ยมีอยู่ เอ้ยน้ำเลิกเลยสับสามเสียสี่เสียตีว่างั้น ปื๊ดถู กินท่ามกลางสายฝนครับเดี๋ยวพายุเลยเหรอนี่ <laughs> ครับผม ว้าวเราสวิงก่อน เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง ดอกเบ็ดมือนี่ดังดีเลย สาม โอ้ยฝนมาพาก่อนนี่ ขนาดฟ้าฝนเลยครับนี่ มึง มือตื้อๆ นี่ครับ ผลงานครับผม บ่ายสอง ตัวนั้นกินบ่ายสองตรงครับผม ตัวนี้กินเมื่อกี้ก็ บ่ายสองโมงครึ่งครับเอาขึ้นมาได้ อาจารย์มันก็อยู่ประมาณสามสี่นาที ครับผมประมาณนี้ ยี่สกตัวดีครับ เกี่ยวไหมครับเนี่ย
กินขนมปัง
กินน้ำปัง โอ้ ตัวดีเลย เบิ่งฝ่ามือครับเบิ่งฝ่ามือ นี่ผมสังเกตจากฝ่ามือ ใหญ่มากครับ เรียบร้อย โอ้ยเกิดฝนมาว่าเกิดลมมานี่ กินเรื่อยๆผมว่านี่มันเพิ่งปรับตัวได้เป็นบ่ครับ
แม่นมันถึงเช้าตื่น
อืม
ป่าบ่เคยพ้อเหยื่อเนาะ
ครับเขาก็ลงเบ็ดวังเที่ยงอยู่เนาะ เกือบเที่ยงครับหาโมงกว่า น้ำเชื่อ ครับผม ปลากำลังเขาครับผมปลากำลังเงิน สิหูจักเหยื่อเนาะเรียบร้อยครับฝน เบิ่งข้างนอก นะ มืดอื้อคือเลย ครับผม ฝนตกเลยเขามาอยู่ในรถครับ โอ้ยปลากำลังเงินเขามาเล่นเหยื่อนะครับเมื่อกี้ ไอ้ก้อนหนาที่ฝนจะตกประมาณสิบนาที กำลังเขามาเล่นเหยื่อกำลังเขามาซิมกำลังเอียงเนาะ สงสัยจะเป็นงวดหนาแล้วนะครับ <laughs> ครับผม เรียบร้อยครับ จบข่าว ฝนตก นี่ฮะ ปกเปียกปกเปียกได้ผม จะ มื้อนี้เฮาก็ลงเบ็ดประมาณ ลงเบ็ดแล้วเกือบเที่ยงนะครับ ไม่สองเลยลงบ่าย เพราะถ้าบ่ายสองนี่ลากบีดไปตัวแรก ยี่สก ครับวันนี้ที่จริงมันลากลากของอาจารย์แขกไปสองเทีย ซับบ่ถึก มันลากไปแล้วซับบ่ถึกครับน้ำมันก็อาจจะเลิกแน่ แต่ตัวตัวที่มันได้นั่นซับ สามสี่เทือ จังจังพอโตมัน <laughs> ป่ามันแลนมันกินแล้วมันแลนหย่อน บ่อกับหกไร่เจ็ดไร่นะครับ ก็ มาเทศมือแรกก็ลงเหยื่อ เกือบเที่ยงก็มากินบ่ายสองตัวแรกที่กินเบ็ดผมตัวแรกบ่ายสองยี่สกครับประมาณสามสามจุดห้านะครับหานิดๆแล้วก็ ก็ที่ประมาณอาจจะกินบ่ายสองยี่ห้ายี่หกเนาะกินเบ็ดอาจารย์แขกเนาะ ตัวที่สองครับ ก็ได้ขึ้นมายี่สกครับผมตัวนี้ ตัวที่อาจารย์แขกได้นะเอออ้วนกว่าผมอีกนะ ประมาณอาจจะสามสามหก เบิร์นสามเจ็ดประมาณนี้ครับผมก็มือแรก ประมาณนี้ครับเห็นสองแต้มฝนก็มาพา ปลากำลังเล่นเบ็ดโอ้ยโอเคครับ เดี๋ยวก็พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ติดตามการเทศปลาบ่อนี่ครับผมบ่อบ้านป่าหวายนั่งครับ โอเคครับผม